เจนตั้งแต่เราแจ้งโปรแกรมการแข่งขันรวมถึงก่อนแข่งขันเนี่ยเราก็ส่งระเบียบการแข่งขันเข้าไปแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องทำปฏิบัตินะครับ
ฮะ
ต้องต้องปฏิบัติ
มันมันไม่ยากฮะแค่เอามาเหมือนกันฮะ
เพราะว่าเราจัดโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลเกาะหวายเนี่ยเราก็อยากจะ
ครับ
ให้มันเป็นมาตรฐาน
อ่า
ถ้าเราจัดบอลแล้วไม่เป็นมาตรฐานแล้วนันทลึ่งหันมาหาฝ่ายจัดเอ้ยฝ่ายจัดจัดไม่ดี
ฮะ
ท่านมองที่ตัวท่านก่อน
ครับผม
ถ้าท่านทำตัวไม่ดีจะมาโทษฝ่ายจัดไม่ได้
แล้ว ครับผม
ครับผมแล้วก็อย่าโทษผู้ตัดสินอย่าด่าผู้ตัดสินเพราะว่าผู้ตัดสินไม่ได้ไปซ้อมกับเรานะครับท่านต้องเล่นด้วยตัวท่านเอง
เราจะ save เราจะ save ให้ทุกอย่าง
ใช่ครับ เอาละครับตอนนี้บอลอยู่ที่เด็กผู้ใหญ่หนึ่งครับแม่ ไม่มีเวลานอกก็คือมันจะมีสิบสองนาทีสำหรับฝั่งมันก็คือพักหนึ่งก็คือขอเวลานอกเลย อ๋อไม่มีขอเวลานอกใช่ เราได้แจ้งไปแล้วนะครับไม่มีขอเวลานอกนะครับเพราะว่า มันเป็นระยะเวลาของเกมที่สั้นถ้ามีการขอเวลานอกอีกเนี่ยก็จะบวกเวลาการแข่งขันไปอีกครึ่งละไอ้ครั้งละหนึ่งนาที
ฮะ
นะครับสองครั้งก็บวกไปอีกสองนาทีต่อทีมนะครับสองครึ่งเวลาก็จะเป็นสี่ครั้ง
ใช่
นะครับ โอ้ตอนนี้ทีมเด็กผู้ใหญ่หนึ่งนี่เพิ่งตื่นนะครับสองศูนย์
ครับ
เวลาวางคิกอินนะครับเข้ามานะครับจากเส้นหลังนะครับวางไว้บนเส้นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ในการเล่น
ฟาวครับ
แกลี่
ครับ
มึงเอาควายลงสนามมึงก็แพ้ มึงไม่ให้มันเข้า
นี่ก็เล็กซ่ากันนำผู้ใหญ่หนึ่งไปสองประตูต่อศูนย์ครับผม ขอบคุณภาพสวยๆขอบคุณ ไลฟ์สดดีๆจากน้าจุ๋ยโฟโต้นครนายกของเราฮะ ขาดไม่ได้นะฮะ สำหรับพี่คนนี้ฮะ ทั้งไลฟ์สด ทั้งรูปถ่ายฮะสวยๆฮะต้องพี่เขาเลยฮะน้าจุ๋ยโฟโต้
เอาออกเลยมิกไอ้มิก
ใช่ฮะ
เอาละครับจังหวะนี้โอ้โห สำหรับฝ่ายจัดการแข่งขันของเราก็มีเต็นท์นะครับไว้ให้กับต้อนรับทีมที่มาทำการแข่งขัน
ฮะ
นะครับก็มานั่ง
เลี้ยว
เอาละครับไล่มาแล้วครับ
หนึ่งประตูต่อสองผู้ใหญ่หนึ่ง
เด็กผู้ใหญ่หนึ่งไล่มาแล้วครับแต่ถ้าไม่ยิงเนี่ยโค้ชแกรี่จะไล่มันออกครับ
ครับ
โอ้โห เอาแล้วครับ บอลอยู่ที่ทีม แม่ทีมเล็กซ่าครับยังนำอยู่ สองหนึ่ง ครับ ก็ ก็ขอขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งเนาะในเรื่องของการแต่งกายนะ
ครับ
เพราะว่าผมถือว่ามันเป็นระเบียบเลยเราไปแข่งรายการใหญ่ๆเขาก็ไม่ให้ลงนะ
อืม ครับผม
ครับผมไปเจอที่อลันนะ อลันเนี่ยจัดแข่งขันเนี่ยรุ่นสิบห้าปีนะ
เป็นไงฮะ
ถุงเท้าแม่งลายเดียวกันเท่านั้นนะ
เป็นไง
จะเป็นไนกี้อีกคนหนึ่งอาดิดาสที่ไม่ให้ลงเลยนะครับ
ครับ
อันนี้คือระดับสิบห้าปี ซึ่งซึ่งเป็นเรื่องจริงแล้วตอนนั้นเนี่ยเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อนด้วย
แล้วไงฮะ
ไม่ใช่ปีล่าสุดนะครับ สิบเอ็ด ปีก่อนอลันจัดแบบนี้
ครับ
นะครับเราอย่าไปโทษคนนู้นคนนี้ของเราเนี่ยเราให้สีเดียวกันได้คนละลายได้
ครับ
เราก็อารมณ์อร่วยได้นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้นะคนทำทีมหรือคนแข่งขันเนี่ยคุณควรที่จะมีเขาเรียกว่าอะไร
บอกต่อต่อกัน
sixth sense ของตัวเองหน่อยว่าถุงเท้าเนี่ยเราควรจะมีลายเยอะกว่าสีไหม
ครับ
เออมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นไปอีกบางคนมาปุ๊บถุงเท้าดำเสือกเป็นลายเสือมาอีกนะ
ครับผม <laughs>
บางคนเอาลายกราฟิกเข้ามานะครับอ้าว
ว่าไปลูกนี้ยิง
โอ้โหนี่นะครับ
เอาละมันแล้วฮะลูกนี้เออฮะเนี่ยแหละฮะตีไปไม่กลัวกลัวบอลยิงฮะ
ใช่ครับบอลยิงคือเข้า
คือเข้าฮะได้ประตูครับ
บอลตีบอลเฉยๆคือส่ง
ครับ
บอลไม่ยิงคือแอค
ฮะ
<laughs> บอล
ตีได้
บอลเตะคนอื่นคืออันธพาล
ถูกต้องฮะเนี่ยแหละฮะถูกต้องฮะคุณไป
ยังไงก็แล้วแต่บอลห้ามเตะมาทางนี้เดี๋ยวโดนกล้องนะจุ๋ยกับเครื่องเสียงเรานะครับโอ้
<laughs> ครับข้อห้ามโดยตรงฮะ
ครับผมห้ามห้ามเด็ดขาดนะครับนี่ครับบอลออกหลังก็ตั้งบนกรอบเล็กๆสี่เหลี่ยมนะครับอย่าไปตั้งกรอบนอกนะครับบนสนามวอลเลย์ไม่ได้
ฮะ ครับ ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้นะครับเอาละครับจังหวะนี้ผู้ใหญ่เน่งครับเด็กผู้ใหญ่เน่งโอ้โหมาที่ดัชกรยิงลูกนี้โอ้โหยังได้อยู่หมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับแม่
ลูกนี้ หมดเวลาครับผม
เอาแล้วครับตอนนี้มีการปรับแผนนะครับแล้วก็คู่ต่อไปนะครับมาเลยครับคู่ที่สามครับมาที่กองอำนวยการได้เลยนะครับมาถึงแล้วนะครับเปลี่ยนชุดมามายืนที่กองอำนวยการเลยครับจะเป็นการแข่งขันของกลุ่ม
ครับ
C
ฮะและขอบคุณนะฮะขอขอบคุณทุกทีมนะครับวันนี้นะฮะที่มาทำการแข่งขันนะฮะฟุตซอล สตรีท สี่ คนฮะเทศบาลเกาะหวายครับครั้งที่หนึ่งครับผมการการจัดแข่งขันของทีมงานช่อแดงช่อแดงเว้ยเฮ้ยฮ่าฮะครั้งแรกฮะ
แล้วก็จะเป็นครั้ง
สตรีสี่คน
และจะเป็นครั้งสุดท้าย
และจะเป็นครั้งสุดท้ายฮะผมว่าจริงๆฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับต้องต้องต้องจัดเป็นเขาเรียกว่าเป็นธรรมเนียมทุกปี
ครับ ใช่ฮะ
เพราะว่าเป็นการสร้างสีสันเป็นการส่งเสริมเยาวชนประชาชนแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการเศรษฐกิจการค้าขาย
ครับ ใช่ฮะ
ครับผมก็ถือว่าเอื้อต่อกัน
ใช่ครับ
เล่นกีฬาดีกว่าไปติดยาเสพติด
ถูกต้องฮะครับ
ต่อไปก็เป็นทีมทะลุปั๊มนะครับแล้วก็ทีมห้าอรหันต์นะครับ
ครับ
ถ้ามาแล้วมาที่กองอำนวยการได้เลยนะครับ
ก็ ครับผม
รายงานตัวเปลี่ยนชุดมายืนเลยนะครับ
ครับ
ทีมที่เปลี่ยนชุดมาก่อนจะได้เปรียบตรงที่ว่าเมื่อคู่แข่งขันไม่สามารถมาเริ่มในเวลาการแข่งขันได้คือแพ้เลย
ถูกต้องฮะ
ไม่มีจับสิบห้านาทีนะครับ
ใช่แล้ว
ไม่มีคำว่าจับสิบห้านาทีเพราะว่าเราบอกแล้วว่าแข่งตามเวลาการแข่งขัน
ฮะ ครับ
นะครับถ้ากรรมการเรียกลงแล้วไม่ลงแพ้เลยสกอร์สองประตูต่อศูนย์
ครับ ใช่ เยี่ยม
ครับผมก็
ครับอ่ะเดี๋ยว Man of the Match ครับเราจะมีทุกแมตช์นะฮะสำหรับรายการนี้นะฮะ
ครับผม
มีทุกแมตช์ทุกคู่ครับ
ครับ
ครับแล้วจะมีปลัดนุกครับปลัดนุกครับจะมีเป็นคนคนมอบครับ Man of the Match ครับ
มีตำแหน่งนี้ด้วยเหรอ
ตำแหน่งนี้ฮะ
อันนี้เขาดูแลในเรื่องของ
แต่งตั้งมาสองวัน ฮะเสาร์อาทิตย์
โดยท่านนายก
โดยท่านนายกฮะ
ครับ
นายก
เนี่ยที่ที่บอกว่าที่บอกว่าจะจัดเป็นครั้งสุดท้ายก็คือเนี่ยแหละ
อ่า เนี่ยแหละฮะ
เราเอาพวกนี้มาเล่นกัน
ครับ
นะครับแล้วผมก็จะไม่ค่อยปลอดภัยด้วย
ครับผม
นะครับ
อ่ารายการนี้ฮะ จัดดีไม่ดีฮะเราจะมีแบบประเมินให้ฮะเหมือนให้นักเรียนประเมินฮะ
มีหลายคนนะ
ครับ
เดี๋ยวเราสแกนไปที่ คิว อาร์ Code ที่เก้าอี้ได้เลย
ครับ
ประเมินความพึงพอใจ
ฮะ
นะครับในการจัดการแข่งขันครั้งนี้
และ ครับแล้วก็ติ๊กถูกไป
ครับแต่ที่จริงแล้วแค่ไปแชร์ไปแชร์ไปแชร์
อ่า
ไปแชร์ไปไลค์ในเพจน้าจุ๋ยโฟโต้
อ่า
ก็จะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้แล้ว
อ่าถูกต้องครับผม
นะครับเอาแล้วครับ
เริ่มครึ่งหลังมา
เอาแล้วครับ
ครับสกอร์เป็นไงฮะจาหนุ่ย
สองประตูต่อหนึ่งครับทีมเล็กซ่าครับเสื้อสีขาวเนี่ยนำอยู่ครับ
ครับ อ่า
มาดูเด็กผู้ใหญ่หนึ่งครับจะทำประตูตีเสมอได้ไหม
เอาละล่ะเรามาลุ้นครึ่งหลังนี่ครับลูกบอลดีๆฮะตีบอลไปทางกลางครับแล้วเล็กซ่ามาสุดท้ายยังให้บอลตัดมาได้ครับผู้ใหญ่เด้งเลี้ยงมายิงเลย เลย
เอาแล้วครับ คู่ต่อไปมาเลยนะครับ
ครับ
สิบนาทีเท่านั้นครับที่จะต้องลงสนามแล้ว ต้องมาเลยนะครับ
ลูกนี้โอ้โห
แม่หมายเลขเก้า
ดูฮะ
เอายังได้อยู่ครับ
ไป
ไปไหนแล้วฮะเบอร์สิบหก
ตีบอลเล็กซ่าเบอร์เก้าวิ่ง ไปฮะเจ้าด้าไปฮะ
ตอนนี้ครูโอครูโอหมายเลขเก้าครับยิงออกไปแล้วครับ
ดาวยิงสูงสุดฮะ
เป็นคนแรกครับแล้วก็ตอนนี้เราจะจารึกชื่อไว้
ครับ จารึกชื่อไว้
ว่ายิงข้ามตะข่าย
เบอร์เก้าฮะ
โอ้โหดิขนาดผมไม่ลงสนามนะมีคนเตะข้ามตะข่ายแทนผมแล้ว
หัวจุกปวด
โอ้โห ปกตินู่นเลยครับต้นนู่นเลยครับ
ครับ
โอ้โห
เริ่มครึ่งหลังแล้วฮะสิบสองนาทีจัดไป
อ่านะครับ โอ้โหตอนนี้ ทีมเล็กซ่าครับ
ตีไปทางขวาฮะ
เปิดบอลมาข้ามบอลมาแล้ว
มาทางกลางฮะลูกนี้ยังไงตีบอลไปแล้วยิง
ยิงลูกนี้โอ้ย
เฉียดเสาไปนิดเดียว
เอาแล้วครับตอนนี้ ในกรณีที่เสมอกันในเวลา
แล้วไงดีฮะ
ยิงจุดโทษครับทีมละหนึ่งคนเท่านั้น
ครับ จัดไป
ครับผมจะยิงเยอะครับมันร้อน
ใช่ฮะ
ยิงแค่ทีมละหนึ่งคนพอ
ฮะ
เอาเลยครับ
แล้วก็เหนื่อยกรรมการด้วยฮะผม save ทุกอย่างฮะอันนี้ฮะ
ครับผม เดฟ เพราะว่าถ้าเกิดยิงจุดโทษนานกรรมการจะคิดค่าจ้างเพิ่ม
ครับ
ครับผม
แล้วก็เตะเตะกันอย่างสุภาพนะฮะไม่งั้นมึงเปลืองตังค์กันแน่ฮะมึงเชื่อผมเถอะ
เป็น ไม่ ไม่ ใบเหลืองที่นี่แพงนะฮะ
เท่าไหร่ฮะ
หนึ่งร้อยบาท
ครับผม
ใบแดง
แล้วไงโอ้
โอ้
เหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อ
โห
ไอ้ไอ้เบอร์เก้าอีกแล้วเนี่ย สองสามลูกแล้วมึง
คุ หมายเลขเก้าที่สร้าง story สองเรื่องครับ
ฮะ
ข้ามตะข่ายกับ ยิงออกแบบโล่งๆเออ
ครับ ผมบอกได้เลยฮะรายการนี้ฮะมีแต่รอยยิ้มฮะ
ครับผม
ครับ
ถ้ามีทีมเจ้าภาพขึ้นมาจะไม่ค่อยมีรอยยิ้ม
เพราะอะไรฮะ
มันจะตึงเครียดไปหมด เพราะว่าทีมเจ้าภาพเนี่ยก็จะหวังผลเพราะฉะนั้นรายการนี้ก็เลยไม่มีทีมเจ้าภาพ
ครับ ครับผม
จนไม่มีใครมาช่วยเราจัด
ครับ
<laughs> โอ้ ตอนนี้ก็ บอลอยู่ที่ทีมเด็กผู้ใหญ่หนึ่งครับ
ตรงนี้
เอาดิ
ถูกกาวไว้หลอกจริง
ยิงแล้วก็โอ้
กลัวอย่างเดียวเนี่ยแหละครับกลัวอย่างเดียวนะฮะบอลยิง
สำหรับจังหวะหวาดเสียวเนี่ยมันต่างกันอยู่ตรงสองจังหวะก็คือ
ยังไงฮะ
จังหวะแรกบอลเกือบเข้า
จังหวะสอง
บอลเกือบออก แม่งเสียวก็อยู่สองอย่าง
ครับผม
แต่ความรู้สึกต่างกันเยอะ
ใช่
เอาละครับ
ผู้ใหญ่เน่งตีบอลมาแต่ท้าย แล้วไง โดนตัดไปได้เลยเล็กซ้ายยิง
โอ
โอ้
ตอนนี้ทีมเด็กผู้ใหญ่หนึ่งครับ
ครับ
เฉยๆครับ
อ่า
ไม่รีบนะครับ
ครับผม
เพราะว่าปีหน้าเขาเล่นใหม่
ใช่ฮะ
นะครับโอ้นี่ครับ
พอรายการนี้มีกัดทุกปี
ชุดนี้นี่สิบห้าปีนะฮะเนี่ย
รายการนี้เขาจะจัดหลังตรุษจีนนะฮะ
ครับผม
ครับ ครับผม
อ๋อต้องเอาถ้วยรางวัล
ลูกนี้ลงมายิง
โอ้โห
สองประตูต่อหนึ่ง
ครับผม
เล็กซ่านำผู้ใหญ่เด่งไป ตีบอลมาทางซ้ายจากเบอร์สิบเบอร์สิบมองเพื่อนตีบอลไปทางขวา ไอ้เบอร์สิบสามมองเลยส่งเบอร์กลางเบอร์เก้าเบอร์เก้ายิง อืม
โอ้นี่ครับตอนนี้
นะ
เอ๊ะทำไมคนเก็บบอลไม่ค่อยตั้งใจเลย
ทำไมฮะ
โดนข้ามตะข่ายไปลูกเดียวแล้วโมโหแล้วครับเด็กเก็บบอล
ครับ ตีบอลไปทางขวาทางซ้ายลูกนี้ทำไม เลี้ยงมาสองเฮ้ยพายกันตีเสมอแล้วผู้ใหญ่เองขึงบอลมาทางขวายังไงยังไงคูคิกลูกออก เบอร์สิบสองผู้ใหญ่เองมองเพื่อนลูกนี้ลูกนี้ เอาไป ปาดเลยลงไป แต่ ก็ไม่ได้อีก
เอาละครับตอนนี้
ครับ ผู้ใหญ่เน่งตอนนี้ครับพับสนามฮะ ถึงบอลมาใส่ซ้ายมือแล้วไงปาดลูกนี้
เฮ้
ไม่อ่าเซฟให้ด้วยฮะเซฟให้ด้วยฮะ
เซฟผู้เล่น
เซฟนะจุ๋ยด้วย ครับ
โอ้
ไอเราไม่ไม่เท่าไหร่ฮะแต่กล้องแพงฮะ
ไม่ธรรมดา
<laughs> เอาเลย
ตอนนี้ทีมงานเริ่มเริ่มเถียงกันแล้วครับ
ครับ นะฮะ
นี่ขนาดอยู่ด้วยกันมาอายุจะสี่สิบกันแล้วก็ยัง
ครับเอา
เฮ้
เราเจออีกแล้วอาจารย์หนุ่ย
โอ้
เบอร์อะไรเนี่ยเบอร์อะไร
ทีมเล็กซ่านี่ ทำให้ผมเข้าใจเลยนะตอนผมจัดสนามกันเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยมันไม่มีใครหรอกเตะข้ามตะข่าย
ครับ เป็นไง
ไม่จริงครับทีมเล็กซ่าแสดงให้ผมเห็นแล้วว่ามี
ครับ
มี โอ้เอาแล้วครับ
อ้าว
เออ
อืม อ่าผู้ใหญ่หนึ่งตอนนี้กำเพาสนามฮะเพื่อจะเอาประตูคืนนะ เพื่อตีเสมอเพื่อจะทำลูกนี้ย้อนเลย
เอาแล้วครับ บอล สำหรับลูก kick in เข้าไปหรือว่าเตะ
อ่า
จากหลังประตูขึ้นไปเนี่ยหน้าประตูขึ้นไปเนี่ย
เป็นไงฮะ
ไม่สามารถเตะเข้าได้จังหวะแรกนะครับ
อ่าเราจะเป็นที่รู้รู้กันนะฮะ
ครับผม
อ่าแต่ใครยังไม่รู้ก็รู้ซะ อ่า
ต้องสัมผัสผู้เล่นเท่านั้น
ใช่ฮะ ครับ
แล้วก็การเล่นลูก kick in ทุกลูกนะครับบอลจะต้องวางอยู่บนเส้น
ครับ
แล้วก็นิ่งๆเท่านั้นนะครับก็กติกาก็ยังคล้ายฟุตซอลนะครับแล้วก็ระยะในการป้องกันก็ถอยห่างจากลูกบอลไปห้าเมตร
ใช่ฮะ ห้าเมตร
อย่าถอยไปเกินนั้น
ครับ
เดี๋ยวเพื่อนด่า
ครับเพราะส่งไม่ถึง
เออส่งไม่ถึง
ไอ้หัดเอ้ยไกลเกิน
เออเอาครับจังหวะนี้โอ้
โอ้ ครับผม ฮะเวลาก็เหลือน้อยลงมาทุกทีแล้วผู้ใหญ่เน่ง
คู่ต่อไปมาเลยครับที่กองอำนวยการนะครับมาเลยนะครับถ้าท่านไม่มานะครับเราจะไม่ให้แข่งขันแล้วนะครับ
นะ ครับ ครับ
ท่านต้องมายืนรอนะครับไม่ใช่ให้ผมยืนรอ
ฮะ
นะครับท่านต้องมายืนรอ
แล้วเราก็จะไม่บอกอีกฮะการ
ใช่ครับ
คุณส่งเลี้ยวเลี้ยวเป็นไงล่ะ
โอ้ เรียบร้อยครับ
เป็นไงล่ะไม่ต้องตีบอลไปถึงนู่นเป็นไงล่ะ
ยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวเพราะใจ
ฮะครับ
สตรีทโกหนูเนี่ย ฝึกความกล้านะ
ครับ
ผมเวลาผมซ้อมเนี่ยผมก็ชอบซ้อมแบบประตูเล็กๆ
ใช่
ขนาด เจ็ดแปด เมตร
โอ้โห อันลอยมั้งแล้วล่ะอ่าฮะ
โอ้จังหวะนี้ว่าไง
ไปตรงนี้ฮะผูกคิกกันเยอะประตูเรื่องไงไปนะเพื่อน เราผู้ใหญ่ในตีบอลมาได้ไปทางซ้ายมือทางซ้ายมือทำไง จังหวะนี้ยิงเข้าไป เอาละฮะ
โอ้ไม่รีบนะครับทีมผู้ใหญ่หนึ่งเนี่ยเพราะว่าได้สิทธิ์แข่งขันในปีหน้าเป็นทีมแรก
ครับ ครับผม
ไม่รีบไม่รีบ
อ่าเพราะใกล้ใกล้เป็นเจ้าภาพฮะใกล้บ้านฮะ
ใช่ครับ ใกล้บ้านอยู่สนามใกล้บ้าน
ครับ เราเลยให้สิทธิ์ฮะทุกปี
เพราะว่ามาช่วยจัดสนามด้วยนะได้ครับ
เออใช่ฮะ
โอ้มาช่วยเข็นขยะแต่เช้าด้วย เรียนเชิญครับคู่ต่อไปนะครับเนื่องจากว่าฝ่ายจัดการแข่งขันจะได้มาเช็คครับว่าการแต่งกายของท่านเรียบร้อยไหมเดี๋ยวแต่งกายไม่เรียบร้อยลงไปผู้ตัดสินเรียกออกมาก็มีปัญหากันอีก
นะ ครับผม
เรียนเชิญเลยนะครับตอนนี้ถ้าท่านไม่มานะครับเราจะให้ทีมอื่นแข่งขันแทน
ครับ
มาครับกองอำนวยการอยู่นี่ครับลุกมาเลยครับไอ้นุกได้ยินไหมครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับมาเลยครับ ปะโถ เรียกแล้วก็ไม่มา
หัวจะปวด
มาเลยครับให้ผมตรวจเครื่องแต่งกายก่อนอย่างนี้เปลี่ยนเลยครับเนี่ยอย่างนี้เปลี่ยนเสื้อเลยนะครับเพราะว่าคนละแบบกันนะครับไปเปลี่ยนเห็นไหมเมื่อเรียกมาก่อนเราก็ได้เคลียร์ได้ไม่ต้องเป็นภาระให้กับผู้ตัดสินผู้ตัดสินมีหน้าที่ตัดสินอย่างเดียวนะครับ
ครับสวัสดีฮะ ใช่ฮะ
ทีมใดไม่พร้อมก็แพ้ไปนะครับเราไม่ได้
สวัสดีครับ
อะไรครับเพราะว่าฝ่าย
โอ้ยผู้ใหญ่เด้งฮะ
ฝ่ายจัดมีลูกเล่นได้พี่เพราะว่าได้ข่าวว่าฝ่ายจัดขู่ขู่เอาข้าวสมัครมาครบแล้ว
ใช่ฮะ
<laughs> ไม่ต้องง้อทีมใด
ใช่ฮะใครจะกลับก็กลับไปเลย
เออ อันนี้หยอกเล่นเฉยๆนะ
ครับผม
เราสร้างระเบียบการแข่งขันขึ้นมา
อ่า ครับ
นี่ครับตอนนี้วงวิจารณ์หรือว่าห้าอรหันต์นี่ชุดทีมนี่มาพร้อมเลย
ใช่ฮะนี่มีความพร้อม
อ่าครบเลย เสื้อกางเกงถุงเท้านี่ถือว่าโอเค
ครับ สนับแข้ง
โอเคโอเคโอเค
ครับเราจะ save ทุกอย่างฮะ
ครับผม
ยันตังเลยฮะ
มาเลยครับมาเลยครับทีมทั้งสองทีมครับผมจะได้ตรวจเครื่องแต่งกายก่อนลงสนาม
ครับ ครับ นี่ฮะเป็นมาตรฐานครับเหมือนกับไทยลีกครับ ครับ
อ้าวนี่แม่
ไทยลีกเขาก็ต้องมีตรวจกันก่อนฮะ
ตอนนี้บาดเจ็บครับโดนลูกกระเดือกหรือเปล่าลูกนี้
ครับ
โอ้โห แล้วฉลาดด้วยนะเอ็กผมบอกตรงนะ บาดเจ็บปุ๊บเอ็นตัวไปล้มในร่ม ตอนโดนบอลที่กลางแดดนะแต่เวลาเอ็นตัวไปล้มในในร่ม
ครับ
แล้วก็จะมาใกล้ๆด้วยรู้มุมกล้องอีกอ่า
อาผู้ตัดสิน save ด้วยครับผมขอบคุณครับ
ไม่ธรรมดา ไม่อันนี้เราหยอกกันเฉย
ครับผมวันนี้
จังหวะหงายไปหัวไปฟาดเหล็กก็ดีแล้วนะครับ
ครับ เอาวันนี้ผู้ตัดสินมาจากไหนฮะอาจารย์หนุ่ย
มาจากสมาคมผู้ตัดสินดีเด่นแห่งจังหวัดนครนายก
ครับผม
ครับผม
ขาดไม่ได้เลยฮะเราผ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ู้ตัดสินดีๆฮะสนามดีๆแล้วก็มารยาทดีๆฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ส่วนไฟจัดจะดีไม่ดีก็แล้วแต่คนคนเข้าร่วม
แล้วแต่มันฮะ รับอยู่ที่มึงมองกันนะฮะ
ครับ นั่นแหละครับ
หัวจะปวด ว่า
ผมดูแล้วน่าจะได้ออกมาช่วยจัดได้ครั้งครั้งสุดท้าย
ครับเพราะอะไรฮะ
โดนแบน
จริง
ล้อล้อเลียน
ครับเพราะ
ล้อเลียน
รายการนี้เราจะส่งไปถึงฟีฟ่าฮะ
ครับผม
ครับให้เขายอมรับฮะ ตรงนี้ตีบอลไปซ้ายขวาโอ้
เอาแล้ว
อู้อู้สามประตูต่อสองสองประตูต่อสามฮะผู้ใหญ่เหน่งไล่มา
เอาแล้ว โอ้โห เอาแล้วครับ
มันไม่มันอยู่ที่คุณเล่นฮะทั้งสองทีม
สองประตูต่อสามเอาแล้วครับเวลาเหลือนะครับตอนนี้
ครับผม ครับ
เอาแล้วครับบี้แล้วครับตอนนี้ สนามใหญ่เนี่ยเราจะได้เห็นทักษะที่ดีนะฮะ
ฮะ ใช่ครับ
มันจะเห็นเลยครับว่า
คุณจะได้รู้ฮะ อันนี้ถ้าถอยหลังมาอีกหน่อยครับของสนามของผมเองจะจะได้มาตรฐานเป๊ะเลยเท่าฟุตซอลเลยครับ
ข้าฟุตซอลนะ
ใช่ฮะแต่กว้างได้เลยฮะแต่ยาวไม่ถึง
แต่ แต่เราไม่ถอย
แต่เราไม่ถอยฮะ
เราจะใช้วิธีการทุบกำแพงออกอ่าแล้วก็ซื้อที่ตรงนั้นเพิ่ม
ยิงไปกันมาเฮ้ย
เอาแล้วครับอ้าว
แล้วเอา เอาหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทใครใคร ใคร
เบอร์อะไรครับคุณ
เบอร์สิบฮะ
เบอร์สิบนะฮะ
ครับผมเอ็กซ่าหนึ่งใบเหลืองครับแต่เราต้องจดไว้ฮะไม่ได้เลยฮะ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเราครับผม
อันนี้เราเป็นการสร้างมาตรฐานเนาะ
ครับ
คือจังหวะ คือไม่ว่าจะเป็นฟุตซอลหรือสตรีทเนี่ยการดึงเสื้อการเหนี่ยวการล้างเนี่ยไม่สามารถทำได้
ครับ ครับผม
นะครับหรือเป็นการเขาเรียกว่า obstruction ในฟุตบอลเนาะ
ฮะ
หรือว่าการสกรีนเนี่ยถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเล่นไปสกรีนผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถือว่าผิด
ผิดครับผิด
ผิดกติกา
ถูกต้อง
นะครับ
ลูกนี้
โอ้โหลูกนี้แล้วก็เฮ้ยเกือบไปครับ
นี่เลยนะนี่แหละนี่แหละ บอลไม่กลัวเราก็กลัวบอลยิงฮะ
บุกเพลินๆนี่ระวังนะครับยิงไกลตุ้มเดียวเข้าเลย
เรียบร้อยฮะเหมือนโดนเมื่อกี้นี่ฮะ
ครับผม เอาละครับตอนนี้
เหลือเวลาอีกไม่เยอะสำหรับผู้ใหญ่เน่ง ตีบอลมาทางขวา ตีบอลมาตรงกลาง ล็อกขึ้นมาตรงนี้ไต่สเต็ป ล็อกอ้าว
ล้มเอง
วี อาร์ เห็นอยู่ฮะ
ล้มเองครับไม่มีใครสั่งให้ล้มจังหวะนี้
ใช่ฮะ
ยังได้อยู่
ครับ
ทางด้านซ้ายโอ้โหนี่ครับกองหลังของเล็กซ่ายังมาไวครับ
ใช่ฮะ ตีบอลเข้าไปทางซ้ายเจ้าเจ้า เจ้ามิกฮะ ลูกนี้ยิง
โอ้โหนี่ครับต้องชมเกมรับของทีมเล็กซ่าครับ
ครับ
ยืนกันนิ่งๆเลยครับ
นิ่งเลยฮะ
เพื่อนเรียกมากินน้ำยังไม่มาเลย แล้วจังหวะนี้
ลูกนี้ตีบอลไปตีบอลมาทางซ้าย
ว่าไง
ซ้ายมาซ้ายตรงกลางเอาละครับตอนนี้ผู้ใหญ่เน่งเซตบอลมาเพื่อเหลือตีเสมอจะได้ไหม
แล้วไง ไม่น่า
เดี๋ยวเวลาเหลือไม่น้อยแล้ว ลูกนี้ยิงเฮ้ยมึงเฮ้ยมึงทำได้ มึงทำได้
โอ้โห
เอา
แต่คู่นี้
เอาเลย
แต่คู่นี้ผู้ใหญ่เหน่งไม่ได้โทรมาอัดฉีด
มันเฉย
ไม่เหมือนทีมยงยุทธ
อ่ะ
ถ้าชนะจะได้หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
แต่อันนี้ได้ข่าวว่าผู้ใหญ่เหน่งบอกซื้อน้ำมันมาแล้วสามลิตรเพราะว่าเสมอ
ครับ
ถ้าชนะจะได้เพิ่มอีกสองลิตรเป็นห้าลิตรเอาไปตัดหญ้า
ยืมหาย
ครับผม
ครับนี่ไงนี่ไง มันไม่มันอยู่ที่
โอ้โห นี่สองคู่นี่มันทุกคู่นะ
ใช่ฮะ
เออนี่
มันไม่มัน
ขนาดผมมีงานอยู่ที่โรงเรียนยังไม่อยากไปทำเลยเพราะว่าอยากดูบอล
เฮ้ ใช่ฮะ มันไม่มันอยู่ที่คุณเล่นมันไม่มันเรื่องลูกนี้
เอา เอาละครับ เย้
ไอ้ ไอ้เบอร์เก้าอีกแล้ว ชิบหายแล้ว เจ้าแล้ว
จุดโทษครับจุดโทษ
มันกลับมาได้เว้ยผู้ใหญ่เน่งเฮ้ย
จุดโทษนะครับ
อ่ะ
จุดโทษนะครับยิงคนต่อคนเท่านั้นนะครับแล้วก็
กติกาว่าไงฮะ
ยิงแค่จุดที่หนึ่งนะครับคนต่อคนเท่านั้นแล้วก็ผู้ป้องกันไม่สามารถเดินออกจากเส้นประตูมาป้องกันได้
ครับ ครับผม
ให้ขยับบนเส้นได้
ฮะ
ห้ามใช้แขนหรือมือในการป้องกัน
ครับ อันนี้เราที่แรกหรือเปล่าเนี่ย
ที่แรกครับที่จัดแบบนี้
ใช่เอามาที่แรก
ครับผม ก็ถือว่า
มันจะเป็นที่แรกฮะ
นักกีฬาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องมายืนที่กลางสนามเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ผู้ตัดสินยังไม่ได้เรียกอย่าเพิ่งไปครับ
ครับ เชิญนะ
นี่ครับตอนนี้เสื้อแดงๆนั้นก็มีคนไปสาธิตให้
เชิญนักกีฬาฮะ ครับ
นะครับนี่คือฝ่ายจัดการแข่งขันของเรา
ฮะ
นะครับ
ขอบคุณนะขอบคุณนักกีฬาฮะที่ทำตามฮะ
อธิบายเพิ่มเติมนะ
ครับ
ยิงจุดโทษทีมละหนึ่งคนเท่านั้น
ครับ
ถ้าทีมใดชนะจุดโทษจะได้สองคะแนน
ถูกต้องฮะ
ทีมที่แพ้จุดโทษได้หนึ่งคะแนน
ครับ
อ่ามันจะเอื้อในเรื่องของคู่ที่เสมอกัน
ถูกต้องฮะ
นะครับนี่แหละครับกติกาก็มีที่นี่ที่แรกไม่โดนมือไม่โดนแขนแต่อย่างใด
ครับ
นะครับห้ามเดินออกมาจากเส้น
อ่ะ
ผู้ตัดสินจะต้องมองอยู่ที่เส้นเท่านั้น
มัน ครับ
โอเคนี่แหละครับตอนนี้ชี้แจงแล้ว
อ่า
คนไม่เกี่ยวข้องอย่าเดินเข้าไปนะครับต้องยืนอยู่ที่เส้นกลางสนามนะครับมิฉะนั้นจะถูกให้ยิงใหม่นะครับถ้าเกิดเข้าเราจะเสียผลประโยชน์นะครับให้ยืนอยู่หลังเส้นกลางสนามเท่านั้นเองนะครับเอาละครับตอนนี้
หลัง ครับ ครับผม ครับ ดู
คนไหนก็แล้วแต่จะเป็นป้องกันก็ได้
ใช่
ไม่มีการฟิก
ดู ดู
ครับ
ดูเลย
นี่นะครับ
เข้าไป
ในสี่
สี่ประตูต่อสาม
ในสี่คนเนี่ยผู้เล่นคนไหนก็แล้วแต่จะไปป้องกันก็ได้แต่ต้องแจ้ง แจ้งผู้ตัดสินก่อนนะครับห้ามเดินไปโดยพละการ
ครับ
ห้ามเดินไปโดยสุขศึกษาการ
พละการพอฮะ
เอาแค่พละการพอเออเอาว่ากันไปครับ
คนที่สองไอ้คนที่หนึ่งของเล็กซ่าแล้วไง เล็กไอ้ นี่แหละนี่แหละนี่แหละฮะมึง จบเลย
โอ
นี่แหละครับจบ้เลย นี่แหละฮะ
เอาละ ชนะจุด